ไม่มีความสุขใด เสมอด้วยความสงบที่หาได้ในตัวเรานี้เอง ตราบใดที่มนุษย์ยังวิ่งวุ่นแสวงหาความสุขจากที่อื่น เขาจะไม่พบความสุขที่แท้จริงเลย เมื่อเธอปล่อยวาง มองดูโลกเป็นของว่างเปล่าเสียแล้ว จิตก็ว่าง ปลอดโปร่งแจ่มใสเบิกบานอยู่ดังนี้ ไม่มีความสุขใด เสมอด้วยความสงบที่หาได้ในตัวเรานี้เอง ตราบใดที่มนุษย์ยังวิ่งวุ่นแสวงหาความสุขจากที่อื่น เขาจะไม่พบความสุขที่แท้จริงเลย เมื่อเธอปล่อยวาง มองดูโลกเป็นของว่างเปล่าเสียแล้ว จิตก็ว่าง ปลอดโปร่งแจ่มใสเบิกบานอยู่ดังนี้ ไม่มีความสุขใด เสมอด้วยความสงบที่หาได้ในตัวเรานี้เอง ตราบใดที่มนุษย์ยังวิ่งวุ่นแสวงหาความสุขจากที่อื่น เขาจะไม่พบความสุขที่แท้จริงเลย เมื่อเธอปล่อยวาง มองดูโลกเป็นของว่างเปล่าเสียแล้ว จิตก็ว่าง ปลอดโปร่งแจ่มใสเบิกบานอยู่ดังนี้